สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันที่2นะครับพ่อควานได้มาตัดอ้อยนะครับ วันนี้กันมากันหลายคันเลยนะครับ วันนี้ลุกมาแต่ตี 4ครับลุกมาตั้งแต่ตี 4ครับ นะครับ มาตัดหญ้านะครับ <laughs> มาตัดหญ้ามาตัดอ้อยนะครับ มาตัดอ้อยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับนะครับ เพราะเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนมานะครับ รีบตัดนะครับ มาส่องไฟตัดเลยนะครับ เมื่อเช้าครับ มาส่องไฟตัดเลยนะครับ เอาไฟฉายมาส่องตัดเลย ตารถเป็นอะไรอีกเนาะข้างหน้านี่ เดี๋ยวจอดรอกันหน่อยนะครับ เป็นยัง
ไอ้ใบอ้อยมันพันเข้าวัน
ไปไว้พันเผาดิ มันแล่นบอกพี่ ปาดมันคือมาพันหลายครั้งสิ ไปไว้พันเผานะครับไปไว้พันเผานะครับ รถวิ่งไม่ออกนะครับ เดี๋ยวพ่อควานต้องไปดูรถพ่อควานหน่อย เดี๋ยวไปไว้ติดเผาเหมือนคนตาไปไม่ได้เลย ไม่มีนะครับไม่มี ผ่าน <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านพร้อมกันนะครับ4 คันนะครับ เหลือข้างในนู่นนะครับอีก 3-4 คันนะครับยังไม่ออกมานะครับบางท่านก็ตัดเสร็จแล้วกลับก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้สีรอทองอินนะครับพี่ควันสีรอทองอิน เสียขอไปใส่ก่อน เสียขอไปใส่ก่อน
ข้าวมาเข้าก่อน
เดี๋ยว เข้าไปบ้านก่อน นี่ครับสีรอทองอินนะครับ
ตั้งลำเราครับ
ไปตั้งลำถารถลุงแลนพี่สังงอ วันนี้เป็น วันที่3นะครับวันที่3ที่เขา มาตัดนะครับแต่พ่อควานมาตัด2วันนี้วันที่2นะครับ วันนี้วันที่2นะครับ เหลือเวลาอีก2 วันนะครับเจ้าของที่นะครับเจ้าของอ้อยให้เวลา5 วันนะครับเหลืออีก2 วัน นะครับหมดไม่หมดก็วันที่5นะครับท่านก็จะเอา รถไถมาไถนะครับรีบปลูกมันนะครับ ครับเดี๋ยวรถนี้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะเอาไปให้นะครับ เอาไปให้ สีดอภูพันนะครับ สีดอภูพันนะครับ แล้วก็เอาไปให้พังมะลิทองด้วยนะครับ ครับ ตอนที่พ่อควานกลับมาดูแลนะครับสีดอค้ำใหม่ๆนะครับ พ่อควานและแม่ควานของพังมะลิทองนะครับ ก็ เวลาท่านมีหญ้านะครับ ท่านก็ให้นะครับ ให้เรา ไปตัดนะครับ เวลาเรามีบ้างเราก็จะเอาไปให้ท่านบ้างเนาะ นะครับต่างคนต่างช่วยกันนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ พังมะลิทองนะครับใกล้คลอดแล้ว นะครับยามมีก็มีอย่างนี้นะครับยามมีก็ตัดแทบไม่ทันนะครับหญ้านะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับจะหา หน้านาเนาะหน้านาก็จะหาหญ้าง่ายหน่อยนะครับ หาหญ้าง่ายหน่อยนะครับ แต่เวลาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จะหายากมากเลยนะครับ ช้าง พ่อควานแม่ควานบางเชือกบางท่านเนาะ ท่านมีหญ้าเยอะท่านก็จะ ดีหน่อยนะครับ สำหรับช้างบางเชือกนะครับ ไม่มีป่าหญ้านะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เวลาหน้าแล้งนะครับ ก็จะตะเวนหายันมาถึงนี่เลยนะครับ แถวเขตสตึกนะครับ แต่แถวบ้านเราเนาะแถวสุรินทร์ก็จะไม่มีหญ้านะครับ หน้าแล้งนะครับ ต้องมาแถวนี้นะครับ มาแถวนี้ พ่อควานหน้าแล้งก็ต้องมาแถวนี้นะครับ มาเกี่ยวหญ้าแถวข้างทางนะครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ยแถวข้างทางเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นเจ้าของเขาต้องขอนะครับเพราะว่าทางนี้เขาก็เลี้ยงวัวเยอะเนาะ ยามมีก็ไหลมาเหมือนน้ำนะครับ เหมือนสายน้ำนะครับหญ้าอาหารการกินของช้างนะครับ ยามไม่มีก็หาแทบเป็นแทบตายเลยนะครับ เราก็ต้องสู้ไปนะครับ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ กลับไปจากนี้นะครับ ก็จะเอาหญ้าไปให้ พังมะลิทองก่อนนะครับ แล้วก็แวะเข้าไปหาไผ่สีดอภูพันนะครับ แล้วค่อยกลับเอาไปให้สีดอคำของเรานะครับ แล้วก็พ่อพานก็จะเข้าไปในเมืองอีกนะครับ ไปซื้อผลไม้นะครับ ไป ให้กับน้องพ่อพานอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นผลไม้นะครับ ที่แม่ด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ชัยนันท์เนาะท่านได้ เติมคะแนนมาให้นะครับ เมื่อวานนะครับ คนละ300คะแนนนะครับ กับสีดอคำนะครับ เป็น600คะแนนครับ สีดอคำ300คะแนนสีดอภูพาน300คะแนนนะครับ ครับพ่อพันก็จะไปซื้อนะครับ ไปซื้ออาหารไปให้น้องนะครับ แล้วก็อ้อยครับ ช่วงนี้อาจจะห่างๆหน่อยครับปกติพ่อควานก็จะไป2 วันถึง3 วันต่อครั้งหนึ่งนะครับไปหาสีรอภูพันนะครับ ครับช่วงนี้ก็พ่อควานก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าพ่อควานก็ดูแลแค่คนเดียวเนาะ ครับ ประมาณ40 กว่ากิโลเลยนะครับมาที่นี่นะครับ40 กว่ากิโลเลยครับที่นี่ก็จะเป็น บ้านของพ่อควานเองนะครับบ้านแม่เนาะบ้านแม่ บ้านหนองดุมนะครับบ้านหนองดุมหนองดุมหนองดวนนะครับอำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่นี่นะครับ ห่างกันประมาณ40 กว่ากิโลเลยนะครับ ถ้ามาจากบ้าน ของพ่อควานที่ เอาสีดอไว้เนาะบ้านขุนก็ประมาณ45 กิโลเลยนะครับ45 กิโล มาตัดถึงที่นี่นะครับ ถ้าลุกมาตั้งแต่ตี 5คงจะไม่ทันนะครับต้องมาตั้งแต่ตี 4เมื่อวานมาตี 4:30ครับเมื่อวาน วันนี้มาตี 4นะครับมาส่องไฟตัดเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สีดอค้ำนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้พ่อควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาหญ้าไปให้ นะครับพังมะลิท้องนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะอัดคลิปให้แม่ๆได้รับชมกันอีกรอบนะครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ